สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากถึงเวลาที่จะให้อาหารเด็กๆนะคะอันนี้เราจะต้องใส่วิตามิน มันเป็นของดรแกรี่นะคะ จะช่วยลูกๆสี่ขาของเรา มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกระดูกแข็งแรงพอดีลูกชิโก้เนี่ยค่ะเริ่มเดินขากระเพกกระเพกข้างหลัง ก็ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาอาหารกระป๋องนะคะ ผสมกับข้าวสวยข้าวสวยนะคะ ข้าวเราอุ่นมาร้อน พอประมาณนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่บด mashed potato คือถ้าใช้ช้อนหรือว่าอะไรคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดแล้วมันไม่เข้ากันดี ก็เลยเอาที่ mashed potato เนี่ยค่ะ มาบด มันก็ได้ผลดี คือลูกๆเราเนี่ยแก่แล้ว 14-15 ปีแล้ว ฟันก็แทบจะไม่เหลือเท่าไหร่ ถึงเหลือก็ไม่ค่อยแข็งแรง เราก็เลยต้องให้เขาทานอาหาร อาหารเม็ดเนี่ยทานไม่ได้เลย เดี๋ยวติดคอเคี้ยวก็ไม่ได้ ก็จะกลืนได้อย่างเดียวมั้ง บางตัวเนี่ยฟันไปถอนมาซะส่วนใหญ่ ก็เลยต้องใช้อาหารอย่างเงี้ยนิ่มๆ กลืนเขาจะกลืนก็ได้ไม่เป็นอันตราย นี่ค่ะ ทานกันสี่ตัวเล็กๆ ทานมากไม่ได้ เพราะว่าหมอให้ลดความอ้วนนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ไปทานข้างนอก วันนี้อากาศฝนไม่ตก แดดไม่ออก แต่ไม่หนาวมาก ก็ทานข้างนอกได้ ไป มาเร็ว ทุกคน ไปออกไปข้างนอกกันเร็ว Come on, come on, Chico, Nida, Mammy, sweetie, let's go. Okay, here we go. Yummy.
พาเลยลูก Sweetie, go ahead, honey. Go ahead, baby. ก็ให้ทานชามเดียวกันนะคะ เพื่อความสามัคคีไม่แย่งกัน ข้าวติดหลังลูก You must this way. It's okay. You must this way. Okay. You get this way. Is it cold? Oh. ไม่เป็นไรลูกแป๊บเดียว สวีตี้นี่ก็ตาบอดข้างหนึ่งแล้ว นะคะชิโก้ก็ ขาก็จะนั่น รู้สึกเขาจะหนาวกันเนาะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปทานข้างในดีกว่า ไปทานข้างในดีกว่า ข้างนอกมันรู้สึกจะหนาวเกินไป มาเร็ว มาในบ้านดีกว่า ใจเย็นๆลูก ไป โอเค โอเค sweetie, come on. มา come on. นี่ค่ะ โอเค มาทางนี้ Where's the ma'am? นะคะข้างในข้างหลัง บ้านตรงข้างบ้านตรงนี้จะปิดหลังคา ก็จะไม่มี ฝนก็จะไม่โดน แดดมีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ชิโก้ยกขา ยกขาทำไมอ่ะหืม You full? อิ่มแล้วเหรอ ชิค ไม่ถามชิโก้อิ่มแล้วเหรอหืม Are you done, Chico? Sure? อ่ะชิโก้กลับมารอบสองอ่ะ เนี่ยขาชิโก้ข้างขวาเนี่ยค่ะเขาจะไม่ค่อยดีเขาจะเวลาเดินก็จะยกขึ้นเนี่ย นี่มันสั่นๆเนี่ยดู ชิโก้ เนี่ยขาหลังขวา จะสั่นเพราะเวลาเหยียบแล้ว มันเหมือนไม่ได้เหยียบลงที่พื้นเต็มที่เหมือนก็ลอยอยู่ เนี่ยก็เลยลองเอาวิตามินนี้มา ก็ดีขึ้นนะทานมา2 อาทิตย์ ก็เริ่มแบบเวลาเริ่มเดินหรือวิ่งเนี่ยก็จะเหยียบลงน้ำหนักไปที่ขาหลังมากขึ้นกว่าเดิม ที่จะวิ่งแบบยกขึ้น อิ่มละ โอเคค่ะ ปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆ เหลือคนสุดท้าย เก็บหมดทุกเม็ด อิ่มแล้วเหรอ ฮะ ชิโก้แมม นี่อิ่มแล้วก็เข้ามาทำความสะอาด ชิโก้ เอ๊ะ ชิโก้ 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 Hi baby over there yes ของนี้ของใครตกอยู่2 เม็ด แม่มีจัดการทำความสะอาด ไปไหนกันไปไหนฮะ แหนม ในนี้ก็มีน้ำข้างนอกก็มีอันนี้ก็มีข้างในอีก อ้าวไปทานซะเลย คนนู้นก็ ทำความสะอาด เช็ดปาก ถูเข้า สวีตี้ยังไม่เข้ามาเลย Are you done? Wee wee. Wee. ไปไหนกันแล้วนั่นอ่ะ Come on. Where'd she go?
Right here.